พอเกิดความเสียหายเกิดขึ้นแล้วพี่น้องประชาชนก็ตกอกตกใจแล้วก็ต้องตั้งสตินะครับว่าเอ๊ะพอเกิดความเสียหายแล้วฉันควรจะทำอย่างไรดีบ้านเรือน่ฉันก็เสียหายบางคนเนี่ยได้รับความเสียหายบาดเจ็บอะไรพวกนี้เนี่ยเอ๊ะเราจะทำยังไงตั้งต้นยังไงที่จะ
ค่ะ ใช ค่ะ
เรียกค่าเสียหายจากบุคคลที่เกี่ยวข้องล่าสุดครับนายกสมาคมประกันวินาศภัยไทยครับคุณอานนท์วังวสุครับก็บอกครับว่าเมื่อเกิดความเสียหายแล้วท่านควรจะปฏิบัติตัวปฏิบัติตนอย่างไรครับลำดับแรกตั้งสติแล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานกรณีแรกถ้าเกิดคุณได้รับความเสียหายในชีวิตหรือร่างกายเตรียมเอกสารดังต่อไปนี้ครับไปพบแพทย์ก่อนครับเพื่อตรวจวินิจฉัยตรวจอาการครับแล้วก็ให้แพทย์เนี่ยนะครับ ให้ความเห็นมาขอใบรับรองแพทย์และใบเสร็จเงินค่ารักษาพยาบาลตรงนี้สำคัญยังไงครับเพราะว่าเวลาเกิดความเสียหายแล้วเนี่ยใบรับรองแพทย์ค่ารักษาพยาบาลจะเป็นสิ่งหนึ่งที่สามารถพิสูจน์ได้ไงครับว่าท่านได้รับความเสียหายจริงเพราะตามกฎหมายแล้วผู้ใดกล่าวอ้างผู้นั้นนำสืบคุณต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าคุณเสียหายเท่านั้นเท่านี้
ค่ะ ค่ะ
จึงจะนำค่าเสียหายตรงนี้เนี่ยไปเรียกกับผู้ดำเนินการละเมิดกับเราได้นั่นก็คือเจ้าของโรงงานหรือบริษัทประกันที่เขาประกันภัยให้กับโรงงานนั่นเองครับดังนั้นใครได้รับความเสียหายต่อชีวิตร่างกาย เอาผลตรวจจากแพทย์ใบเสร็จค่ารักษาพยาบาลเก็บเอาไว้ครับเพื่อที่จะเป็นหลักฐานในการดำเนินคดีหรือว่าเรียกร้องค่าเสียหายต่อไปกรณีเสียชีวิตครับเตรียมใบมรณบัตรระบุสาเหตุการเสียชีวิตเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและเอกสารการแสดงเป็นทายาทตามกฎหมายด้วยนะครับอันนี้เพื่อที่จะได้เรียกร้องค่าเสียหายต่อไปในเหตุการณ์ไฟไหม้ของโรงงานมิงตี้เคมีคอลครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนความเสียหายในทรัพย์สินล่ะครับโอ้โหรถยนต์บ้านเรือนบ้านพักเสียหายกระจกแตกกระจัดกระจายทำยังไงถ่ายภาพทรัพย์สินที่ได้รับความเสียหายไว้โดยละเอียดครับเพื่อให้เห็นความเสียหายที่เกิดขึ้นจัดทำบัญชีความเสียหายทรัพย์สินทั้งหมด1 2 3 4มีอะไรบ้างนะครับอะไรทรุดอะไรแตกอะไรเขียนเอาไว้ครับ1 2 3 4เพื่อที่จะง่ายต่อการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ลำดับต่อไปก็มีการ ให้ช่างผู้รับเหมาครับเข้ามาประเมินความเสียหายทรัพย์สินของเราคือเราจะประเมินด้วยตาประเมินด้วยความคิดของเราไม่ได้ต้องมีผู้เชี่ยวชาญนั่นคือช่างหรือผู้รับเหมามาประเมินกระจกบานนี้เท่าไหร่ ประตูพังหลุดเท่าไหร่นะฮะ
ค่ะ
ทำ list เป็นค่าซ่อมแซมเอาไว้เลย นะครับทำ list ค่าซ่อมแซมเอาไว้เลยหรือซ่อมได้อ่ะซ่อมไป
ค่ะ
และเก็บเงิน
เก็บบิล
เก็บทอง
เก็บใบเสร็จไว้
ไปเก็บบิลเอาไว้นะครับบิลที่จ่ายไป
ค่ะ
ต่อไปจะต้องนำมาใช้ในการเรียกร้องเงินค่าเสียหายเรียกร้องเงินชดเชย
ค่ะ
กับส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปและที่สำคัญเตรียมเอกสารความเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ทรัพย์สินที่ได้รับความเสียหายด้วยเช่นเป็นเจ้าของบ้านก็จะต้องมีทะเบียนบ้านว่าเป็นเจ้าบ้าน
เจ้าบ้านค่ะ
โฉนดที่ดงที่ดินก็จะต้องมีเตรียมกันเอาไว้หลักการ
ค่ะ
เกิดเหตุละเมิด อันนี้ตามกฎหมายนะ
ค่ะ
จะต้องมีการพิสูจน์ความเสียหาย เราฟ้องเขา เขาก็จะต้องดูว่าคุณได้รับความเสียหายจริงไหมเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่
ค่ะ
นั่นคือสิ่งที่จะต้องรวบรวม คือวัตถุพยาน
ค่ะ
เอกสารใบเสร็จต่างๆ
รูปถ่ายด้วยนะสำคัญค่ะ
ที่ท่าน ใช่รูปถ่ายด้วยนะครับ ว่าเราได้ดำเนินการอะไรและค่าเสียหายเท่าไหร่ และวันนี้นะครับ ทางด้านของกระทรวงอุตสาหกรรมจะมีการแถลงข่าวนะครับ 10 โมงเช้านะครับ เรื่องการดำเนินงานของกระทรวงอุตสาหกรรมในการเยียวยาประชาชนในเหตุเพลิงไหม้ที่บริษัทหมิงตี้นี่แหละครับ ก็จะเป็นเรื่องของแนวทางและมาตรการที่จะเยียวยาให้กับพี่น้องประชาชน
ค่ะ
การบริหารจัดการสารเคมีในพื้นที่ แผนตรวจและป้องกันโรงงานที่มีความเสี่ยงในระยะสั้นและระยะยาวนะครับ แล้วก็จะตอบคำถามสื่อมวลชนต่างๆด้วยนะครับ หลายสิ่งหลายอย่างที่ประชาชนสงสัยบอกว่าโอ้โห ให้ประชาชนทุกคนฟ้องกันเองเหรอ เดี๋ยวไปฟังวันนี้นะครับ 10 โมงเช้าที่กระทรวงอุตสาหกรรม คาดว่าจะมี Facebook Live ด้วยนะครับ ติดตามครับการแถลงข่าวของกระทรวงอุตสาหกรรมครับ